วันนี้พาเพื่อนมากินทุเรียน สวนลุงน้อยครับป่าละอูครับสุดยอดเลย
นี่ถ่ายแม่ป้ายใหญ่นู่นเลยก็ได้ มันมีป้ายใหญ่ข้างล่างพี่
นะ เนี่ย เราก็ผมก็อยู่ประจวบเหมือนกันครับผมก็ยังไม่เคยกินทุเรียนป่าละอูครับว่า
ผมจะบอกให้
ทำไมว่าทำไมมันแพงนักแพงหนามัน
ของลอยมีรอยอยู่เจ้าหนึ่งพี่ประจวบอะแต่ว่ามันทำไม่ถึงเครื่อง
ฮะ อืม
ถ้ามันทำปุ๋ยหมักอย่างเราทำนะเราสู้มันไม่ได้นะพี่
อืม
อืม
อร่อยอร่อยมากเพื่อน
มันไปเน้นเคมีสิ อืมแต่เราไม่มีเคมีเราเน้นปุ๋ยหมัก
หวานกรอบหอมมันสวนลุงน้อยป่าละอูนะครับหมู่สาม รับการลงค่าอ่อนคืนเงิน คืนตังค์ให้ฟรีครับ
เนี่ย เรารับประกันได้ด้วยแหละไม่ใช่เออเราจะพูดตรงไม่ใช่พี่
อร่อยมาก ผมก็ข้องใจว่าทำไมมันแพงครับ มาแพง
แพงไหม
แต่ว่า
ก้านยาวโลหกร้อย
สุดยอดเลยอร่อย
จริงอร่อยจริง
อร่อยผมกินแล้วนี่ผมกี้ผมสองทานแล้วดูเนื้อ
บอกให้ ถึงได้ถามว่าทุกวันนี้ถ้าใครมีเงินมีทองอะไรนะ
อืม แล้วลุงลุงเข้ามาขายเองครับเนี่ย
หนูก็ไม่เข้าใจลุงว่าเอ๊ะทุเรียนทำไมก้านยาวนี่โลตั้งแพงลูกหนึ่งจะเป็นหมื่นทำไม
เจ้าของสวนครับ
เป็น
คนซื้อกินกันนะ
เป็นอร่อยมากพี่
อืม อืม
ในฐานะที่คนคนไม่คนไม่กินทุเรียนสงสัย
ลุงน้อยครับ ลุงเจ้าของสวนนะไม่ใช่พ่อค้าคนกลางนะ
ครับ ไม่ใช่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 
อ่า นี่เรา
ไม่ใช่เจ้าของสวนโดยเฉพาะ
ลุงก็บอก
อืม
เขาคิดว่า อะไรนะลุงซื้อที่เท่าไหร่ห้าสิบไร่
อ่า
แนวโน้มว่ามันจะต้องดี <laughs> กัน
ไม่เราเป็นคนที่ทำสวนทำไร่มาก่อนเมียชอบกินผลไม้ก็ปลูกทุกอย่างมีเงาะมีมังคุดมีลำไยมีสารพัดผลไม้
ฮะ เออ เออ
แต่ปลูกไม่เยอะไปหนักกับทุเรียน
เออ อืม
เราถือว่าวันหน้าขายไม่ได้เข็นไปแลกข้าวกินได้
อืม
ถ้ายางพารากับพวกนี้ทำอะไรไม่ได้
อืม
อืมใช่
จริงไหม
อร่อยมากเพื่อน
ไปแลกกุ้งแลกหอย
ถ้าเพื่อนๆผ่านมาประจวบอย่าลืมนะครับทุเรียนป่าละอูนะครับ
เห็นไหม
สวนลุงน้อยเนี่ยดูเนื้อดิ กินแล้วมันอร่อยมากเลยอะ
เออ
ไม่ไม่ได้คุยนะเรื่องจริงเนี่ย
เออเออเห็นไหมอ่านี่ เราต้องยอมรับของ ถ้าลูกไหนไม่อร่อยแล้ว
ผมก็ข้องใจไงว่ามันแตกต่างกับทุเรียน
นะ
จันทร์ทุเรียนทางนู้นยังไงเออมันมีความแตกต่างครับ
อืม นี่เราไม่ได้โฆษณาลูกค้าโฆษณาเราเองนี่
แล้วผมผมก็เป็นคนที่ชอบกินทุเรียนไงผมเป็นเป็นตัว
นี่ต้องคนกินเนี่ย
เออคนกินไง
คนวัดวัดเนื้อ
เอออร่อยอ่ะหวานมัน
อืม แต่นี่มันด้อยหวานไปนิดนึงพี่เพราะผมถ้อยขี้เป็ด
อืม
ผมทำด้วยขี้เป็ด ตัวผมเองเนี่ย
อืมส่วนลุงน้อยอะ
ครับ
มาปะละอูก็ถ้าเกิดเจอลุงคนนี้ก็เนี่ยครับ
ไปส่วนเลยถ้าไม่เจอก็ไปส่วนเลย
ไปสวนเลยครับ สวนลุงน้อยครับ
อ่า จะเป็นหมายเลขนี้
ประจวบบ้านเราครับ
อ่า
เด็กโดยและคนเนาะบ๊ายบาย สวนทุเรียนป่าละอู